เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod ที่มีชื่อว่า Help for Hire นะครับผม ซึ่ง mod ตัวนี้นะครับเป็น mod ที่จะ จ้างคนมาให้อาหารสัตว์ของเราที่ฟาร์มนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปให้อาหารสัตว์เองเนี่ยอำนวยความสะดวกสบายขึ้นเยอะแต่ต้องแลกมาด้วยเงินที่ต้องเสียไปนะครับ โอเคเรามา ดูขั้นตอนวิธีการลงกันเลยนะครับหนึ่งสิ่งที่คุณต้องเตรียมนะครับนั่นก็คือ Account Nexus Mod Manager ผมเน้นไปทุกคลิปนะครับว่าคุณต้องมีให้เรียบร้อยนะครับมีคลิปสอนในช่องผมแล้วนะครับถ้าใคร ยังไม่มีนะครับ ที่สองอย่างที่สองนั่นก็คือ Mod Keyboard นะครับผม Visual Keyboard เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับผมวิธีลงก็แค่แตกไฟล์ ก๊อปไปไว้ใน mod ใน Stardew Valley นะครับแค่นั้นนะฮะ โอเคมีแค่นี้หลักๆนะฮะเกมแท้นะครับลง เอส เอ็ม เอ พี ไอ เรียบร้อยมีคลิปสอนเรียบร้อยนะครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผมเน้นย้ำเสมอทุกคลิปว่า เราควรตรวจสอบ requirement ก่อนเสมอว่ามันต้องการอะไรนะครับ มอดตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผม มาตรวจสอบ requirement ว่ามันต้องการอะไรบ้างนะครับ นี่สังเกตได้ว่า Nexus requirement นะผม มันต้องการคือ custom เอ่อออกเสียงว่าอะไรอะ C H O R E S แป๊บนะครับ C H O R E S E S อืม
Chores.
Chores Custom Chores นะครับผม <laughs> มันต้องการตัวนี้นะครับซึ่ง mod ตัวนี้นะครับมีวิธีการโหลดที่แตกต่างจาก mod ตัวอื่นอยู่นะครับ mod อ่า Custom Chores นะครับผม mod ตัวนี้นะฮะ ปกติ mod หลาย mod นะครับมันจะมี main file แค่ไฟล์เดียวนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะมี main file อยู่สองไฟล์ด้วยกันนะครับ วิธีการโหลดนะฮะตรวจสอบ requirement ก่อนเสมอนะครับโหลดตัวนี้ก่อนเลยนะครับโหลดตัวไหนก่อนก็ได้มันเหมือนกันนะฮะ <coughs> จะโหลดอ่า Help for Hire หรือว่า Custom Chores แล้วแต่นะครับ ต้องโหลดทั้งสองอันเลยนะครับตรวจสอบ requirement นะครับสังเกตได้ว่า requirement ของตัวนี้นะครับมันต้องการแค่ เอส เอ็ม เอ พี ไอ อย่างเดียวนะครับ โอเคเรารู้ละว่ามันต้องการ เอส เอ็ม เอ พี ไอ อย่างเดียวนะครับเราไปดูไฟล์กันเลยนะครับไฟล์ โอเคเลื่อนลงมานะครับจะสังเกตได้ว่า main file ของเขาจะมีสอง อันนะครับเราต้องโหลดทั้งสองอันนะฮะสองอันเลยทั้ง content packs นะครับแล้วก็ custom chores นะครับผมตัวนี้กับตัวนี้นะฮะโหลดเลยนะครับสองอันนี้นะฮะวิธีการโหลด manual download นะครับคือขวาขวาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวงกลมไว้ดีกว่านะครับว่าโหลดตัวไหนบ้างนะมันจะได้ ดูง่ายหน่อยนะครับ มาหน้านี้ content pack นะฮะโหลดให้เรียบร้อยนะครับ slow download นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ Custom Pack เราโหลดเสร็จแล้วต่อไปสิ่งที่เราต้องโหลดนั่นก็คือ Custom Church นะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ เราโหลดให้เรียบร้อยนะครับ Slow Download โอเค โหลดเสร็จเรียบร้อยทั้งสองไฟล์นะครับ ทั้ง Custom Church กับ Content Pack นะครับผม ต่อไป mod หลักของเรานะครับผม อ่า ไม่ใช่ mod หลักสิ อ่า mod ช่วยเหลือของเรานะครับ Help for Hire นะครับผม ทำการกดตรงนี้นะครับ เราไปที่ไฟล์เลยทันทีนะครับ ไฟล์เสร็จนะผม มันจะมี main file แค่ไฟล์เดียวนะคือ Help for Hire นะครับผม กดตรง Manual Download เลยนะครับ โอเค ดาวน์โหลดนะครับ ขนาดไฟล์ของ mod ตัวนี้คือ สิบเจ็ด เค บี นะผม น้อยนิดเดียวนะฮะ แป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสาม mod นะฮะ นี่นะครับผม หลังจากเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เข้าโปรแกรมจัดการไฟล์ โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ส่วนผมจะใช้ เอ่อ จะ จะใช้ อี เอส File Explorer นะครับผม ซึ่งใช้ง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็มันจะทำให้ทุกคนดูง่ายด้วยนะครับ โอเค รูปคนนี้ไม่เกี่ยวโฆษณานะครับ มาแล้วนะครับผม เราก็เข้าไปในดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะอันนั้นไว้ดีกว่านะครับว่า เดี๋ยวขอย้ายพวกนี้ก่อนนะครับ มันคือ art นะฮะ art เกม Arknights นะครับ เอาไว้ในเพลงดีกว่านะฮะ โอเค หลังจากเราโหลดมาแล้วนะครับ ก็จะมีสามโฟลเดอร์นี้นะครับผม สาม zip ไม่ใช่สามโฟลเดอร์นะฮะ สาม zip นี้เนี่ยให้เราทำการแตกไฟล์ทั้งสาม zip นี้นะครับ อันแรกนะครับ Help for Hire ผมแตกไฟล์เลยนะครับ Custom Church นะผม แตกไฟล์ Content Pack นะฮะ หลังจากเราแตกไฟล์มาแล้วนะครับผมให้เราทำการกดเข้าไปในโฟลเดอร์อันนี้นะครับ เราจะเห็นอะไรเยอะแยะต่างๆนานาเลยนะครับ ให้เราทำการ Copy พวกนี้นะครับ ที่มีคำว่า ซี ซี นำหน้านะครับ Copy หมดเลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค Copy หมดนะฮะ ไม่ต้อง Copy ก็ได้ตัดนะฮะ ตัดไปเลยนะครับ เราไปที่ Stardew Valley นะครับ Mod นะครับ แล้วก็ทำการวางลงไปเลยนะครับ วางเสร็จแล้วนะผมต่อไปนะครับ เราก็ไปเอาอันต่อไปมาลงเลย นั่นก็คือ mod Con อ่า custom chest นะผมตัวนี้นะฮะมีตัวเดียวโดดๆเลยนะครับให้ทำการ copy custom chest เลยนะครับ ตัดดิไม่ใช่ copy นะครับพูดผิดอีกแล้วนะครับ ตัดเอาไว้ใน Stardew Valley เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปในโฟลเดอร์ mod นะครับ Stardew Valley mod นะครับ วางเลยนะครับ วางเสร็จแล้วนะครับ mod ต่อไปที่เราก็ไปไปตัดมาลงนั่นก็คือ mod ที่มีชื่อว่า Help for Hire นะครับผม ตัวนี้นะครับมีอันเดียวเลยนะครับทำการตัดเลยนะครับ เอาไปวางใน Stardew Valley mod เหมือนกันนะครับ Stardew Valley mod นะครับ โอเค ลงเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะผมงั้นเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะมาบอกวิธีการใช้กันเลยนะครับ วิธีการใช้ก็คือคุณต้องลง mod คีย์บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณก็จะเข้ามาในเกมนะครับ ให้เราทำการกดไปที่ mod คีย์บอร์ดนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีตัว P นะครับอยู่ขวาสุดเลยนะครับ ให้เราทำการกดตัว P นะครับ นี่ครับพอขึ้นหน้านี้แล้วนะครับให้เราทำการกดตรงกองเหรียญตรงขวาล่างนะครับ กดตรงนั้นนะครับปึ๊บนี่นะครับ มันเป็นการจ้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเอาอาหารมาให้นะครับ ตอนที่อาหารไม่มีนะ ตอนนี้อาหารมันมีอยู่นะครับ เนี่ย <laughs> มันเต็มอยู่นะครับ มันสามารถให้ได้หมดเลยนะครับ ในแคมป์ในแม้กระทั่งฟาร์มสลามนะครับผม ให้น้ำอะไรต่างๆ นานาได้ด้วยนะครับ ก็อำนวยความสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ นั่นสัตว์ อ๋อ ผมลืมบอกไปมันสามารถลูบหัวสัตว์ได้ด้วยนะครับ คือแบบมันยังไงเดียอ่า ถ้าเราจ้างคนคนนี้มานะครับ มันจะสามารถลูบหัวสัตว์ให้เราได้ด้วยนะครับ ลูบให้หัวใจมันเต็มอะประมาณนั้นนะครับ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไปที่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ